สถาบันสอนต่อขนตาและสักคิ้ว Make Me Up Thailand Make Me Up Thailand รีวิวแน่นอันดับหนึ่งจากการจัดอันดับสถาบันสอนธุรกิจความงาม My Best ประเทศญี่ปุ่นเปิดสอนมาแล้วกว่า สิบ ปี จุดเด่นของสถาบันคือหลักสูตรไม่จำกัดชั่วโมงเรียน เน้นสอนจนกว่าจะเป็น ทบทวนได้ เป็นที่ปรึกษาตลอดชีพ เน้นสอนจนกว่าจะเป็น สามสิบสาม วิชา เจ็ด หลักสูตร เรียนตั้งแต่พื้นฐานทั้งการเลือกขนตา การวิเคราะห์ขนตา การถอดขนตา รวมถึงการเก็บกาว เลือกกาว อุณหภูมิ ความชื้น ค่า พี เอช ที่เหมาะสม และยังได้เรียนต่อขนตาแบบเส้นต่อเส้นจนถึง volume Bloxy Barbie และเทคนิคการต่อขนตาแบบโหงวเฮ้ง พร้อมอุปกรณ์การเรียน แถมได้เรียนการ lifting ขนตา lifting คิ้วที่ทำง่ายมาก เรียนจบรับลูกค้าเปิดร้านรับเงินได้เลย คอร์สที่เปิดสอน หนึ่ง คอร์สระยะสั้น basic เป็นคอร์สเร่งรัด เรียน สอง วัน ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท สอง คอร์ส Basic to Advanced เรียน สี่ วัน หรือ Expert Course เรียนจนกว่าจะเป็น พร้อมอัปเดตงานแฟชั่นสไตล์ใหม่อยู่ตลอด คอร์สเริ่มต้น สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ถึง สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท สถาบันการันตีด้วยรางวัล The Best Academy จากสมาคมศิลปวิชาชีพแห่งภาคพื้นเอเชีย สนใจจองเรียนหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร ศูนย์ หก สี่ สาม หก เก้า สาม ห้า หก เก้า และ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก แปด เก้า ไลน์ ไอ ดี at make me up Thailand Facebook เรียนต่อขนตา by Make Me Up เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เมคมีอัพไทยแลนด์ ดอท คอม